อย่าเพิ่งนำลูกสุนัขมาเลี้ยงถ้าคุณยังไม่มีหรือยังไม่รู้เกี่ยวกับ4ข้อนี้สวัสดีนะครับวันนี้ผมเอกนะครับจากช่องบ้านจูแจมนะครับมาพูดคุยเกี่ยวกับการเลี้ยงสุนัขนะครับวันนี้ผมมี4หัวข้อนะครับสำหรับคนที่คิดจะเลี้ยงสุนัขมือใหม่มาฝากกันนะครับว่าคุณควรจะรู้นะครับดูที่ข้อ1กันเลยนะครับสิ่งที่คุณต้องมีหรือคุณต้องรู้ก็คือความรู้เกี่ยวกับสุนัขนั่นเองนะครับไม่ว่าคุณจะเลี้ยงสุนัขพันธุ์ไหนนะครับคุณควรที่จะศึกษาสายพันธุ์ของเขาก่อนนะครับว่าลักษณะสายพันธุ์ที่เราชอบเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับมีลักษณะแบบไหนถูกต้องตามสายพันธุ์เนี่ยเป็นยังไงนะครับลักษณะนิสัยนะครับโดยหลักๆก็คือเราต้องดูลักษณะนิสัยของสุนัขแต่ละสายพันธุ์ด้วยเพราะว่าสุนัขแต่ละสายพันธุ์เนี่ยเขาจะมีนิสัยไม่เหมือนกันนะครับบางพันธุ์ก็คือจะมีนิสัยที่ ชอบวิ่งดุนะครับบางตัวก็อาจจะขนยาวก็จะเป็นสุนัขขี้ร้อนนะครับบางตัวขนสั้นก็จะเป็นสุนัขขี้หนาวนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่ควรรู้ก็คือโรคประจำสายพันธุ์ของเขานะครับแต่ละสายพันธุ์เนี่ยส่วนมากจะมีโรคประจำสายพันธุ์ของเขานะครับจะมีข้อดีข้อด้อยของแต่ละสายพันธุ์ไม่ว่าจะสายพันธุ์ไหนนะครับตัวนี้เราควรศึกษาและควรรู้ไว้ด้วยนะครับข้อที่2นะครับเราต้องมีเวลานะครับและก็พื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นสุนัขพันธุ์ไหนนะครับเราต้องมีเวลานะครับอย่างน้อยๆเราก็ต้องมีเวลาให้อาหารเช้าแล้วก็ให้อาหารเย็นนะครับอาบน้ำหรือตัดขนนะครับตัวนี้ก็คือเราต้องมีเวลาในส่วนนี้นะครับบางคนงานยุ่งมากเลยนะครับแค่อาบน้ำไปทำงานช่วงเช้านี้ก็ยังไม่มีเวลานะครับถ้าจะเอาสุนัขมาเลี้ยงอีกน่าจะเป็นภาระมากกว่านะครับอย่างที่2ก็คือพื้นที่ใช่ไหมนะครับสุนัขแต่ละตัวเนี่ยต้องการพื้นที่ต่างกันนะครับก็คือหลักๆนะครับสุนัขเนี่ยเขาต้องการพื้นที่ในการกิจกรรมของเขาคือเดินเล่นวิ่งนะครับทานอาหารนอนนะครับจะมากจะน้อยก็แล้วแต่สายพันธุ์เนาะนะครับก็คือบางครั้งเนี่ยคนมีพื้นที่น้อยแต่ว่ามีเวลาก็คือสามารถพาเขาไปเดินเล่นได้ช่วงเช้าอย่างเงี้ยถือว่ามีพื้นที่แล้วนะครับก็คือมีเวลานะครับ แต่ว่าถ้าไม่มีพื้นที่จริงๆนะครับก็แนะนำให้เป็นสุนัขพันธุ์เล็กนะครับซึ่งเขาจะตัวเล็กและก็ใช้พื้นที่ที่ค่อนข้างจะน้อยนะครับ ข้อที่3นะครับก็คือเราต้องรู้เลยนะครับว่าสุนัขเนี่ยมีอายุอย่างต่ำนะครับค่าเฉลี่ยของสุนัขก็คือ10ปีขึ้นไปนะครับจะเห็นว่าถ้าเราตัดสินใจซื้อสุนัขมาตัวนึงเนี่ยนะครับอย่างน้อยๆนะครับสุนัขตัวนี้นะครับเขาจะอยู่กับเราไปอีกเป็น10ปีเลยนะครับอย่างนี้นะครับการตัดสินใจแต่ละตัวเนี่ยก็ต้อง คิดให้เยอะนะครับและก็ไม่ควรซื้อลูกสุนัขให้เป็นของขวัญนะครับของคนรักนะครับเมื่อหมดรักกันไปแล้วสุนัขตัวนั้นอาจจะตกกระป๋องก็ได้นะครับข้อสุดท้ายนะครับทีนี้ก็คืออย่างที่ต้องมีจริงๆก็คือต้องมีเงินด้วยนะครับตัวนี้ไม่ใช่ว่าต้องมีเงินไปซื้อสุนัขนะบางครั้งสุนัขดีๆก็อาจจะ ขอกันมาเลี้ยงก็ได้แต่ว่าเป็นสุนัขพันทางหรือสุนัขตัวไหนก็ได้แต่ว่าหลักๆเราก็ยังต้องมีเงินเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าสุนัขเนี่ยเขาต้องกินอาหารนะครับ บางเดือนเราเนี่ยเงินเดือนอาจจะมากจะน้อยแต่ว่าอยากให้รู้เลยว่าในทุกๆวันนะครับสุนัขเขาต้องกินทุกวันนะครับและอีกอย่างนะครับก็คือค่ารักษานะครับสิ่งที่เราต้องรู้ก็คือสุนัขเนี่ยเขาไม่มีประกันสังคมหรือไม่มีบัตรทอง30 บาทนะครับซึ่งการเจ็บป่วยแต่ละครั้งถ้าเราพาไปพบคุณหมอผมบอกเลยจากประสบการณ์การเลี้ยงสุนัขของผม12 ปีเนี่ยค่าใช้จ่ายนะครับการรักษาของสุนัขนี่จะแพงกว่าของคนอีกนะครับรับรองว่าถือไป 1,000 บาทเนี่ยไม่มีเป็นเล็กๆน้อยๆเนี่ยไม่มีทอนนะครับดีไม่ดีไม่พอด้วยซ้ำนะครับก็คือตัวนี้เนี่ย เป็นค่าใช้จ่ายที่เราต้องรู้ด้วยนะครับถ้า4ข้อนี้นะครับเราคุยกันกับครอบครัวแล้วเราพร้อมนะครับถ้าเราดูแลสุนัขดีนะครับสุนัขเราก็จะได้นะครับเพื่อนที่ซื่อสัตย์มานะครับแล้วก็ได้ยามที่สามารถระวังภัยให้เราได้ตลอด24 ชั่วโมงเลยนะแล้วก็อาจจะต่อยอดไปถึงสร้างมูลค่าโดยการเพาะขยายพันธุ์ได้ด้วยนะครับก็วันนี้ก็มี4หัวข้อดีๆเกี่ยวกับคนที่คิดอยากจะเลี้ยงสุนัขมาฝากกันนะครับก็ขอให้มีความสุขเกี่ยวกับการเลี้ยงสุนัขนะครับสำหรับคนรักสุนัขทุกท่านนะครับผมเอกครับจากบ้านจูแจม